เมื่อวานนี้นะคะก็เกิดข่าวใหญ่นะคะ ที่เมืองเวียตลันดานะคะที่ข้อมูลนะคะว่ามีชายวัยประมาณ 20 นะคะ ทำเหตุนะคะในการ ไล่แทงนะคะใช้มีดทำร้ายคนนะคะในเมืองนะคะ แล้วก็มีข่าวอื่นๆที่น่าสนใจมากมายเลยค่ะที่ วันนี้แอมจะมาเล่าให้ฟังเนาะ นะคะก็แอมเล่าข่าวสวีเดนนะคะยินดีต้อนรับทุกๆคนนะคะสำหรับใครที่ยังไม่นอนก็มาดูข่าวกันนะจ๊ะ โอเคค่ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่แอมเล่าข่าวสวีเดนนะคะวันนี้เป็นพอดแคสต์นะคะอย่างที่ เขียนไว้ในภาพนะคะยินดีต้อนรับค่ะจริงๆแล้วนะคะวันนี้แอมกะว่าก็คือล้มตัวลงไปนอนแล้วแหละ แต่ว่าเช็คข่าวนะคะแล้วก็เห็นว่ามีข่าวที่สำคัญสำคัญหลายอย่างก็เลยอยากที่จะมาเล่าให้ฟังกันนะคะ จะได้รับทราบข่าวสารว่าเกิดอะไรขึ้นที่ประเทศสวีเดนนะคะ โอเคก่อนที่เราจะไปดูข่าวเรื่องของเหตุการณ์สะเทือนขวัญเรียกว่าเขย่าทั้งสวีเดนเลยก็ว่าได้นะคะ ที่เมืองเวียตลันดาเดี๋ยวเราไปดูอัปเดตเรื่องเกี่ยวกับโคโรนากันก่อนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆคนค่ะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะคะ จะได้ให้เพื่อนๆฟังข่าวด้วยกันนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวแอมขออนุญาตแชร์ไปที่หน้าเพจแอมแล้วก็ไปได้ต่อ โอเคค่ะข่าวแรกนะคะไปอัปเดตค่ะสถานการณ์ของ โคโรนาที่ประเทศสวีเดนนะคะรายงานล่าสุดก็คือจากเมื่อวานนะคะมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น13รายนะคะจากโควิด -19 นะคะแล้วก็ปัจจุบันนี้นะคะก็เรียกว่าจำนวนของผู้เสียชีวิตเนี่ยเพิ่มขึ้นสูงถึง 12,977 คนนะคะ ตั้งแต่โคโรนาเริ่มระบาดนะคะยินดีต้อนรับทุกๆคนค่ะทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะจ๊ะโอเคค่ะตอนนี้นะคะก็ มีผู้ติดเชื้อที่ยืนยันจากแลบเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั่วประเทศสวีเดนนะคะ 600,000 ค่ะ 80,130 คน นะคะแล้วก็ เรียกว่า ผลล่าสุดที่ส่งเข้ามาว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่นะคะก็คือ 4,838 คนนะคะ ที่เพิ่มขึ้นมาใหม่นะคะวันนี้ค่ะวันที่ 4 มีนาคมนะคะปัจจุบันก็มีผู้ได้รับวัคซีนแล้วนะคะในประเทศสวีเดนนะคะทั้งหมดก็คืออย่างน้อย1โดสนะคะเข็มแรก 568,031 คนนะคะแล้วก็คนที่ได้รับครบทั้ง2โดสหรือว่า2เข็มเรียบร้อยแล้วก็มีทั้งหมด 1,178 คนในประเทศสวีเดนค่ะ โอเคค่ะ ทีนี้เรามาฟังข่าวนะคะที่เรียกว่า เป็นข่าวที่น่าสะเทือนขวัญจริงๆนะคะที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะวันนี้ค่ะทางตำรวจก็ได้ออกมาทำการแถลงข่าวเพิ่มเติมเกี่ยวกับผู้ที่ก่อเหตุสะเทือนขวัญครั้งนี้นะคะเอาเป็นว่าแอมจะไปสรุปให้ฟังก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นยังไงแบบไหนนะคะเมื่อวานนี้วันที่3มีนาคมนะคะถ้าสำหรับใครที่ตามข่าวหรือดูข่าวก็จะเห็นว่ามีข่าวเกี่ยวกับการที่เมืองเวียดลันดานะคะที่มี การก่อเหตุการแทงกันหรือว่ามีการทำร้ายกันนะคะโอเคแอมจะสรุปให้อย่างนี้เนาะเพราะว่าวันนี้ตำรวจเขาก็ออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วเพราะตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรนะก่อการร้ายหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้นะคะแต่สุดท้ายก็คือตอนนี้ตำรวจก็ได้ข้อมูลมาเพิ่มเติมนะคะว่ามันเป็นยังไงแบบไหนโอเคแอมจะสรุปให้เป็นตอนๆนะคะข้อมูลนะคะเอามาจาก SVT หรือว่าสถานีโทรทัศน์แห่งชาติประเทศสวีเดนนะคะโอเคค่ะเขาบอกว่าเรื่องทั้งหมดก็คือว่าทางสถานีวิทยุสถานีโทรทัศน์แห่งชาติหรือว่า SVT เนี่ยเขาก็บอกว่า ได้มีการจับกุมคนร้ายเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครที่ไม่ทราบก็คือว่า ช่วงเขาเรียกว่าที่เหตุนะคะเกิดที่คอมมูนนะคะที่ชื่อว่าเวียตลันดานะแล้วก็ที่จริงแอมมีเสียงให้ฟังด้วยแหละแต่ว่าแอมกลัวโดนลิขสิทธิ์นะคะที่จริงเป็นเสียงของการสรุปสั้นๆนะเดี๋ยวลองดูว่าที่จริงแอมกลัวจะโดนลิขสิทธิ์เพราะแอมเคยโดนเตือนมาแล้วนะคะเรื่องลิขสิทธิ์ในการใช้เสียงใช้ภาพอะไรอย่างเงี้ย สรุปง่ายๆก็คือว่าเหตุเนี่ยมันเกิดที่ถ้าแอมเปิดอันนี้ดีกว่า <sighs> โอเคก็ สรุปสั้นๆก็คือว่า กลางวันแสกๆนี่แหละค่ะก็ประมาณวัน 15 นาฬิกาของวันพุธนะคะทางตำรวจค่ะก็ได้รับแจ้งว่าที่ถนนที่ชื่อว่าบันโกสกอตันที่เวียดลันดาเนี่ยได้มีคนหลายคนเนี่ยนะคะบาดเจ็บนะคะเนื่องจากถูกชายที่มีมีดนะคะพกมาด้วยเนี่ยทำร้ายนะคะ ทั้งหมดก็คือมีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมด7คนนะคะที่ส่งโรงพยาบาลหลังจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะใน3คนนั้นก็เรียกว่า บาดเจ็บขั้นถึง อาจจะถึงชีวิตนะคะที่เขาเรียกว่า livshotande skador นะคะมีบาดแผลที่ค่อนข้างหนักหน่วงนะคะ ในทั้งหมด7คนนะคะ3คนก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสเขาเรียกเนาะภาษาไทยเนาะ แล้วก็คนที่ถูกทำร้ายหรือว่าถูกแทงเนี่ยนะคะก็ทั้งหมดเลยนะคะเป็นผู้ชายนะคะอายุระหว่าง35จนถึง75ปีนะคะ ซึ่งตัวของตำรวจยังไม่เห็นว่าตอนนี้มีหลักฐานอะไรที่บอกว่า ผู้ชายคนนี้ ไปแทงคนเหล่านี้มันไม่มีอะไรที่เป็น connection กันประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ ตัวของ คนที่แทงเนี่ยก็ถูกคุณตำรวจ พอเขาแจ้งไปปุ๊บเนี่ย19นาทีหลังจากนั้นคุณตำรวจก็คือมาสามารถจับตัว คนที่เป็นคนก่อเหตุได้นะคะก็คือทำการ ยิงนะคะแล้วก็มีดก็หล่นอะไรอย่างนี้ถ้าสำหรับใครที่สนใจลองเข้าไปดูใน SVT นะคะที่ทางตำรวจเขาแถลงข่าวนะคะ แล้วก็แต่ว่าไม่ได้รับบาดเจ็บถึงชีวิตอะไรอย่างนี้นะก็คือเอาให้หยุดว่าหยุดทำร้ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ เขาบอกว่าหลังจากที่ตำรวจมาถึงที่นะคะก็จากนั้น3นาทีนะก็คือพอเขาโทรแจ้งปุ๊บ19นาทีตำรวจมานู่นนั่นนี่อีก3นาทีพอตำรวจมาถึงก็ ทำการจับกุมคนผู้ก่อเหตุได้ นะคะสำหรับใครที่กำลังฟังอยู่แล้วอยู่ในคอมมูนเวียตลันดาก็ลองมาแชร์กันนะคะเพราะว่าตอนนี้ทั้งเมืองก็คือค่อนข้างที่จะ เศร้าโศกแล้วก็ เขาเรียกนะตระหนกตกตื่นนะคะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะคะ ทีนี้ตัวของวันนี้ก็คือวันพฤหัสนะคะตำรวจก็ออกมารายงานนะคะว่าตอนนี้คือคนร้ายเป็นใครอะไรยังไงเพราะว่าพอเกิดอะไรขึ้นปุ๊บที่มันมีการทำร้ายคนที่ไม่ได้เกี่ยวหรือฝูงชนหรืออะไรเงี้ยนะคะเขาก็จะต้องทำการสอบสวนว่ามันเป็นการก่อการร้ายหรือเปล่าเนาะมันก็จะมีหน่วยงานพิเศษที่เป็นเขาเรียกว่าแซปูนะคะก็จะเป็น Säkerhetspolis ก็เหมือนกับว่า คนที่ดูแลเรื่องเกี่ยวกับการก่อการร้ายอะไรที่เป็นแบบข้ามชาติอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่า Säkerhetspolis เนาะเขาก็เข้ามาตรวจดูว่ามันมีอะไรเกี่ยวข้องกันหรือเปล่านะคะแล้ววันนี้ค่ะก็คือวันพฤหัสนะคะก็ได้มีการตำรวจได้แถลงข่าวแล้วค่ะว่าผู้ก่อเหตุเป็นใครอะไรอย่างไงนะคะเดี๋ยวแอมจะสรุปให้นะคะจาก SVT นะจ๊ะอันนี้สถานีโทรทัศน์แห่งชาติประเทศสวีเดนนะคะชายที่ถูกจับกุมค่ะอายุ 22 ปีนะคะมีสัญชาติอัฟกานิสถานนะคะซึ่ง ชายคนนี้ก็ได้มาถึงที่ประเทศสวีเดนตอนปี 2016 นะคะแล้วก็ได้จัดให้อยู่ในบ้านพักสำหรับเด็กเด็กโตอะไรอย่างเงี้ยที่ชื่อว่าฮัวเวเบเฮมนะคะตอนแรกที่มาถึงก็อยู่ที่สมอลานนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยตัวของทางตม.เนี่ยก็ได้จัดที่อยู่ให้ที่เยินเชอปิงนะคะแล้วก็ได้ย้ายมาที่เมืองเวียตลันดาเนี่ยตอนที่ปีปลายปี 2020 ที่เพิ่งผ่านมานะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะชายคนนี้ก็คือกำลังรอค่ะรอผลการต่อ วีซ่าของตัวเองนะ uppehållstillstånd นะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือก็ได้เป็นผู้ต้องหาตกเป็นผู้ต้องหาของการ เขาเรียกภาษาสวีเดนว่า เหมือนเป็นตกเป็นผู้ต้องหาที่ว่า ทำพยายามฆ่าคนหลายคนอะไรประมาณนั้นนะคะก็มันเป็นผู้ต้องหานะคะแล้วก็ตอนนี้ตัวของชายคนนี้ ที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ยนะคะก็ มีประวัตินะคะเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดแต่เป็นยาเสพติดที่เขาเรียกว่า ringa narkotikabrott เป็นเรื่องของคดียาเสพติดที่ไม่ได้ร้ายแรงในมันจะมีหลายเกรดเนาะหลาย grader นะคะแล้วก็หลังจากที่มีการสอบสวนเบื้องต้นอะไรใดๆต่างๆนะคะก็เข้าใจว่าชายคนนี้มี การป่วยทางจิตหรือว่ามี คือไม่โอเคนะคะ fysiska besvär นะคะ psykiska besvär ก็คือไม่ได้ครบสมบูรณ์นะคะทางจิตเนาะ เหตุการณ์นี้เขาเรียกว่า massmordförsöket ก็คือพยายามที่จะฆ่าคนหลายคนเป็นหมู่เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งตัวของตำรวจก็ได้กล่าวว่า ที่เกิดเหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นตรงใกล้ๆกับทางรถไฟเลยนะคะตรงเรียเซนทรุมเลยที่เมืองเวียตลันดาเนาะ แล้วก็เป็นในเมืองในชุมในเซนทรุมเลยแหละว่าอย่างนั้นนะคะแล้วก็ตัวของ จุดเกิดเหตุเนี่ยมันเป็นห่างกันไม่กี่ร้อยเมตรอะค่ะมันจะมีทั้งหมด5สถานที่เดี๋ยวแอมหาก่อนเขาบอกว่า จุดที่มีการแทงกันเนี่ยมันมี5แห่ง ห่างกันประมาณ100เมตร100เมตรนะคะอยู่ตรงเรียเซนทรุมแล้วก็ตรงห้าง วิลลี่ส์นะคะที่ไปซื้อของเขาเรียกไม่ใช่ห้างสิเขาเรียก นั่นแหละที่เวลาไปซื้อของซื้อกับข้าวเลยนะคะตรงนั้นอีกตรงนึงที่เป็นที่จอดรถนะคะแล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่ามีเหยื่อทั้งหมดหรือว่าผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ7คนนะคะใน3คนก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสจาก7คนนะเนาะ แล้วก็เป็นชายระหว่าง 35-75 ปีนะคะซึ่งตอนนี้ต้องเรียกว่าใน kommun นี้ก็ เวียตลันดาเนี่ยแล้วก็ฝั่งสมอลานเนี่ยก็อยู่ในช่วงการช็อก คือ ไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้อะไรเลยนะคะแล้วก็แน่นอนว่าทั่วประเทศสวีเดนนะคะก็กำลังพูดถึงเรื่องนี้อยู่นะคะแล้วก็ติดตามข่าวอยู่ ซึ่งเราก็ต้อง แอม swedish4thai นะคะแล้วก็หลายๆคนก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยเนาะแล้วก็เหตุที่เกิดขึ้นนะคะเป็นเรื่องที่ เรื่องเป็นที่แย่มากๆนะคะแล้วก็วันนี้ทางสเตฟานลูเวียนนะคะก็ออกมา แถลงด้วยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะถ้าใครอยากชมนะคะลองเข้าไปชมดูใน SVT นะจ๊ะ โอเคค่ะก็ประมาณนี้นะคะว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นบ้างนะคะมาเมื่อวานเนาะก็เป็นข่าวใหญ่โตพอสมควรวันนี้ตำรวจนะคะก็ได้ออกมาแถลงข่าวเพิ่มเติมแล้วเดี๋ยวรอดูต่อไปนะคะว่าจะเป็นอย่างไรนะจ๊ะ โอเคค่ะ เรื่องหนักๆมาแล้วนะคะที่จริงวันนี้แอมกะว่าแอมจะนอนแล้วล่ะแต่ว่าพอเห็นข่าวนี้แล้วก็มีออกมาแอมก็เลยคิดว่าน่าจะมาอ่านข่าวให้ฟังเพราะเราจะได้ทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่ประเทศสวีเดนนะคะ โอเคค่ะข่าวต่อมาก็จะเป็นข่าวเกี่ยวกับวัคซีนนะคะสำหรับใครที่ตาม ข่าวสวีเดนภาษาไทยก็จะเห็นว่าเมื่อหลายหลายอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยทางประเทศสวีเดนเนี่ยจะไม่ฉีดวัคซีนให้กับ ของ AstraZeneca ให้กับคนแก่หรือว่าคนที่อายุมากๆนะคะแต่หลังจากที่มีการศึกษาตัวใหม่ออกมาแล้วเนี่ยก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงค่ะว่า แม้แต่วัคซีนของ AstraZeneca เนี่ยก็จะสามารถให้กับคนชราที่มีอายุเยอะๆได้ที่ตอนแรกบอกว่าไม่ได้ให้นะคะตอนนี้ก็เรียกว่าวัคซีนทุกชนิดนะคะก็โอเคนะคะที่จะฉีดให้กับผู้สูงอายุนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เราทราบว่าวัคซีนมันมีหลายยี่ห้อหลายแบบใช่ไหมที่ต่อต้านที่ทางสวีเดนซื้อเข้ามานะคะแล้วก็ตอนแรกก็ได้บอกว่าถ้าเกิน65จะไม่ให้รับ AstraZeneca นะแต่ว่าหลังจากที่มีการศึกษาตัวใหม่ออกมานะคะก็บอกว่าโอเคนะเพราะว่าเป็นการศึกษาที่ รวบรวมข้อมูลมาจาก อังกฤษนะคะโอเคแล้วก็บอกว่าป้องกันได้ดีสำหรับทุกๆคนแม้แต่คนที่อายุมากกว่า65ปีนะคะ ก็ตอนนี้เรียกว่าที่สวีเดนก็เริ่มให้วัคซีนนะคะกับคนอายุเยอะๆแล้วเนาะ โอเค ประมาณนั้นสั้นๆนะคะก็คือความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องวัคซีนในประเทศสวีเดนค่ะ โอเคค่ะข่าวต่อมาไม่แน่ใจว่าใครจำได้หรือเปล่าว่าเกิดเหตุ น้องผู้หญิงนะคะที่ขับรถไปเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วนะคะที่ว่าในรถเนี่ยมีเด็กผู้ชายที่อยู่ในรถด้วย4คนเสียชีวิตนะคะจากอุบัติเหตุทางรถยนต์นะคะส่วนคนขับเป็นผู้หญิงนะคะแล้วตอนนี้ก็ได้มีการผลตัดสินเรียบร้อยจากศาลแล้วนะคะว่า ผู้หญิงคนนี้ก็มีความผิดนะคะมีความผิดนะแล้วก็เป็นคนขับเนาะ ถ้าใครยังไม่ทราบก็คือเรื่องนี้เกิดเมื่อเดือนพฤษภาคมนะคะเมื่อปีที่แล้วนะคะเกิดที่ Search Forge นะคะอยู่ทางด้านนอกของซุนสวาลนะคะ ตัวของรถก็คือเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรลงไปข้างทางแล้วก็ไปครัชไปชน ในป่านะคะในรถนะคะมีคนอยู่ทั้งหมดนะคะ6คนนะคะ6คนแล้วด้านหลังก็มีเด็กผู้ชายนะคะผู้ชายที่อายุ16ปีเนี่ยอยู่ทั้งหมดข้างด้านหลัง4คนนะคะ เด็กผู้ชายทั้งหมดก็เสียชีวิตจากอุบัติเหตุครั้งนี้นะคะเพราะว่าไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัยนะคะส่วนน้องผู้หญิงที่อายุ19เนี่ยเป็นคนขับรถนะคะแล้วก็ข้างๆก็มีเด็กผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่อายุ14ปีแต่ว่าทั้งสองคนที่นั่งด้านหน้าก็คือคาดเข็มขัดนะคะได้รับบาดเจ็บนะคะแต่ว่าไม่ได้เสียชีวิตนะคะซึ่งตอนนี้นะคะศาลก็ได้ทำการตัดสินมาแล้วว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่เป็นคนขับเนี่ยนะคะถูกตัดสินจำคุกนะคะ2เดือนนะคะแล้วก็ ทางศาลก็ตัดสินว่าโอเคผู้หญิงคนนี้ körde för fort นะคะก็คือขับรถเร็วเกินไปนะคะแล้วก็ control ไม่อยู่ tappade kontrollen นะคะบังคับรถไม่อยู่นะคะซึ่งตัวของผู้หญิงก็ควรน่าที่จะเข้าใจว่าโอเคมันถ้าจะขับรถขนาดนี้เป็นอย่างนี้อย่างนั้น มันเกิดอันตรายกับคนในรถนะอะไรประมาณนั้นนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าหลายคนในรถก็คือน้องผู้ชาย4คนที่เสียชีวิตเนี่ยไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัยนะคะ ก็ถูกตัดสินจำคุกนะคะ2เดือนนะคะ โอเคค่ะไปกันต่อนะคะยินดีต้อนรับนะคะ121คนยังอยู่กับเรานะคะตอนนี้ 20:41 น.ค่ะวันที่4มีนาคมนะคะปี2021นะคะ โอเคจริงๆแล้วเนี่ยข่าวใหญ่ๆที่มีจะมีไม่เยอะนะคะวันนี้ก็ข่าวที่จะใช้พื้นที่เยอะมากพอสมควรก็คือเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะที่เวียดลันดานเนี่ยแหละแล้ว ก็จะเป็นอันนั้นซะส่วนใหญ่นะคะส่วนอื่นๆข่าวที่น่าสนใจจริงๆแล้ว มีบ้างประปรายนะคะอย่างเมื่อสักครู่นี้รายงานข่าวเข้ามาทาง SVT นะคะว่าเมื่อ1นาทีที่แล้วเองนะคะขณะที่แอมกำลังอ่านข่าวอยู่ว่ามีเด็กชายค่ะถูกรถบัสชนนะคะเป็นเด็กอายุ10ขวบนะคะประมาณ10ขวบที่ปั่นจักรยานที่อยู่กับจักรยานนะคะได้ถูก รถบัสนะคะชนที่เบียร์กลิงเนี่ยนะคะทางเหนือของอุปซาลานะคะเหตุเกิดค่ะวันนี้เมื่อตอน 6:30 น.นะคะแล้วก็ตำรวจได้ มีคนโทรแจ้งตำรวจให้ไปที่เกิดเหตุเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนตัวของน้องก็ได้ถูกส่งตัวไปกับรถพยาบาลนะคะก็ออกมา แค่นี้แล้วก็ข้อมูลที่ให้มาก็คือว่าการได้รับบาดเจ็บใดๆก็คือไม่ได้ถึงขั้นเขาเรียกอะไรนะสาเหตุร้ายแรงทำให้ถึงแก่ชีวิตอะไรประมาณนั้นนะคะนี่ก็เป็นข่าวที่เพิ่งเข้ามานะคะโอเคจริงๆแล้วข่าวอย่างที่อำบอกว่าไม่มีอะไร ลึกๆล้ำๆวันนี้นะเพราะว่าเรื่องของที่เวียดลันดาน่ะถูกใช้ไปน่าจะประมาณครึ่งหนึ่งของข่าวเพราะว่าเขาไปตามว่าเรื่องมันเป็นยังไงแบบไหนแล้วก็ไปตามถามคนที่เขาไปเดินในเซ็นทรัลนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามีความหวาดกลัวกันเกิดขึ้นแน่นอนเพราะว่าเรื่องอย่างนี้เป็นเรื่องไม่ปกติในประเทศนี้นะคะดังนั้นเนี่ยก็ทางนักการเมืองอะไรก็เรื่องหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาพูดด้วยนะคะก็ต้องลองไปตามดูนะคะว่า เราจะทราบอะไรยังไงบ้างนะจ๊ะ โอเคค่ะไปกันต่อ แอมไปเรื่อยๆ แอมไม่รีบเท่าไหร่นะคะ วันนี้ตอนนี้ 18 นาที 30 วินาทีนะคะ ขออนุญาตไปตามข่าวล่าสุดของโคโรนากันบ้างนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆคนนะคะ เดี๋ยวแอมขออนุญาตมาอ่าน คอมเมนต์ทีหลังนะจ๊ะ โอเค ข่าวที่ เข้ามานะคะ ที่อัปเดตล่าสุดที่น่าสนใจเกี่ยวกับโคโรนาก็คือเมื่อ 4 ชั่วโมงที่แล้วนะคะ ว่าพิพิธภัณฑ์ค่ะ อีกไม่นานจะเริ่มเปิดให้บริการอีกครั้งในประเทศสวีเดนนะคะแต่ว่าจะมีกฎอื่นๆใหม่ๆนะคะออกมา ซึ่งพิพิธภัณฑ์แล้วก็พวก หอศิลป์หอศิลปะทั้งหลายเนี่ยก็ตั้งแต่วันพฤหัสหน้านะคะก็จะสามารถเปิดได้แล้ว แต่ว่าใช้กฎเดียวกันกับร้านค้าแล้วก็ยิมนะคะที่ออกกำลังกายนะคะ ปัจจุบันค่ะตัวของพิพิธภัณฑ์เนี่ยก็เรียกว่าปิดนะคะแล้วก็ปิดบ้างเปิดบ้างอะไรบ้างนะคะก็เรียกว่าอาทิตย์หน้านะวันพฤหัสที่เขาบอกนะคะว่า på torsdag นะคะก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็คือตั้งแต่วันที่ 11 มีนาคมนะคะที่จะให้เริ่มเปิดแล้วสำหรับหอศิลป์แล้วก็พิพิธภัณฑ์นะคะส่วนกฎก็เหมือนกันกับที่ใช้กับร้านค้าแล้วก็ โรงยิมต่างๆนะคะ โอเคค่ะมาดูข่าวต่อไปกันจ้าก็มี ข่าวเกี่ยวกับเรื่องของ ผลการตัดสินเขาเรียกอะไรผลการลงมติจากคณะรัฐบาลนะคะว่าคนท้องนะคะหรือว่าคนที่ตั้งครรภ์เนี่ยก็จะได้รับเงินช่วยเหลือนะคะหรือว่าเขาเรียกว่า Corona ersättning ที่เกี่ยวกับเรื่องของโคโรนานะคะสำหรับคนท้องคนตั้งครรภ์ผู้หญิงนะคะที่ไม่สามารถ ไปทำงานได้หรือว่าอยู่ที่ทำงานได้เนื่องจากว่าอาจจะมีความเสี่ยงในการที่จะติดโควิดนะคะแล้วก็ ทำงานจากบ้านไม่ได้ด้วยนะอะไรประมาณนี้นะคะจะได้รับเงินช่วยเหลือจากทางรัฐบาลนะคะซึ่งตัวของออดอลันนะคะที่เป็น รัฐมนตรีเรื่องเกี่ยวกับ Social Försäkringsministern ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการประกันสังคมนะคะก็ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมมานะคะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วค่ะก็ทางSocialstyrelsen หรือว่าหน่วยงานดูแลสังคมอะไรพวกนี้นะคะก็บอกว่าผู้หญิงค่ะที่ตั้งครรภ์อยู่ในวีคหรือว่าสัปดาห์ที่ 22 ถึงสัปดาห์ที่ 36 นะคะถือเป็นกลุ่มที่อยู่ในกลุ่มความเสี่ยงนะคะแล้วก็ถ้าสมมุติได้ติดโคโรนาไปเนี่ยหรือว่าได้รับเชื้อนะคะโคโรนาเนี่ยเข้าไปเนี่ยก็อาจจะมีผลทำให้เด็กสามารถที่จะเกิดก่อนกำหนดได้หรือว่าคลอดก่อนกำหนดนะคะดังนั้นเนี่ยก็เลยมีการดูว่าเราจะทำอะไรยังไงแบบไหนเนาะแล้วก็เขาบอกว่าจริงๆแล้วปกติมันก็จะมี graviditetspenning ที่เขาจ่ายจากทาง Försäkringskassan หรือว่าประกันสังคมอยู่แล้วนะคะแต่ว่านั้นมันจะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับโคโรนาเนาะดังนั้นเนี่ยพอมีโคโรนาเข้ามาแล้วมีความเสี่ยงเนี่ยทางรัฐบาลก็ เรียกว่าได้มีการเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของเงินช่วยเหลือสำหรับผู้หญิงที่ตั้งครรภ์นะคะก็ยังไงก็ลองติดตามข่าวกันต่อไปว่าอะไรยังไงเท่าไหร่นะคะ โอเคค่ะอันนี้ก็เป็นข่าวที่มาเมื่อ11ชั่วโมงที่แล้วอย่างที่อามอ่านไปนะคะโอเคมาดูกันต่อ Just det แอมจำได้ว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วแอมขันเห็นข่าวแวบๆว่ามีคนโกงข้อสอบ ในการสอบใบขับขี่นะคะแล้วก็ศาลก็ตัดสินเดี๋ยวแอมไปตามดูให้แอมรู้สึกน่าจะมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะเห็นว่าน่าสนใจนะคะสำหรับคนไทยที่ กำลังจะทำใบขับขี่หรือหลายคนที่ plan ว่าจะทำใบขับขี่นะคะเดี๋ยวมาดูซิ แอมเห็นข่าวแวบๆแวบๆเอ๊ะอยู่ไหน รู้สึกว่าจะตัดสินให้ ตัดสินแรงเหมือนกันนะไม่แน่ใจว่าโดนปรับเยอะมากแล้วก็ มีแบบ จำคุกด้วยหรือเปล่าก็คือเท่าที่แอมจำได้ก็คือเขาเอากล้องเข้าไปในห้องแล้วเขาให้คนที่อยู่ข้างนอกมันเป็นกล้องเทคนิคอะไรของมันอะที่แบบ ที่สามารถทำข้อสอบบอกข้อสอบลอกข้อสอบขี้โกงข้อสอบอะไรอย่างเงี้ยได้อะค่ะแล้วมันก็เป็นคดีเป็นอะไรกันเกิดขึ้นจนสุดท้ายก็ถูกตัดสินแอมว่าโดนค่อนข้างหนักพอสมควรเอาแอมหาไม่เจอแล้วเห็นไหมล่ะ แอมเห็นแวบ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 อยู่ หาไม่เจอละ พอพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับข่าวเก่าๆขึ้นมาก็เลยแบบนึกถึงวันที่มา เขาเรียกอะไรนะวันที่มาไลฟ์EP แรกนะคะในการเล่าข่าวนะหาไม่เจอแล้วสิ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวยังไงหาเจอเมื่อไหร่เราจะมาส่งข่าวกันนะคะแล้วก็ตอนนี้ค่ะตำรวจนะคะก็ออกเตือนเหมือนเดิมนะคะเรื่องเกี่ยวกับ การหลอกลวงนะคะของมิจฉาชีพเกี่ยวกับเรื่องของการให้วัคซีนหรือว่ารับวัคซีนนะคะ เดี๋ยวแอมจะเข้าไปดูในFacebook ของทางตำรวจเลยเพราะว่าเขาออกมาเตือนอยู่ตลอดตลอดเลยนะคะเรื่องเกี่ยวกับว่าคนแก่หรือว่าคนชราที่โดนหลอกลวงเรื่องเกี่ยวกับโทรไปว่าให้ได้รับวัคซีนนะแล้วก็ไปหลอกเอาเงินจากบัญชีหรืออะไรหลายๆอย่างนะ ก็ทางตำรวจก็เรียกว่า เตือนไปทั่วประเทศสวีเดนนะคะโดยเฉพาะลุงลุงป้าป้าคนแก่นะว่าอย่าหลงเชื่อนะคะแล้วก็การรับวัคซีนก็คือฟรีนะคะฟรีในประเทศนี้เมืองนี้นะจ๊ะอย่าลืมนะคะเจอใครคุณพ่อคุณแม่หรือว่า ใครที่เรารู้จักเตือนๆกันไว้นะจ๊ะ โอเคค่ะ123คนยังอยู่กับเราค่ะอาทิตย์นี้ก็เรียกว่าทาง ฝั่งภูมิภาคสต็อกโฮล์มนะคะก็ เป็นวันหยุด sportlov เนาะทางฝั่งภูมิภาคแอมเด็กๆก็เริ่มกลับมาเรียนกันแล้วนะคะส่วนทางสต็อกโฮล์มทางอุปซาลาแอมไม่แน่ใจว่าปิดอาทิตย์ที่แล้วเนาะอุปซาลาเนาะโอเค โอเคค่ะจริงๆแล้วเนี่ย ไม่มีข่าวอะไรที่เด่นๆแล้วเนาะก็จะมีประมาณนี้นะคะส่วนข่าวอื่นๆใดๆก็ตามเดี๋ยวอย่างไรมีอะไรที่น่าสนใจแอมจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนะคะก็วันนี้เรียกว่าไม่ได้ตั้งใจจะมาเล่าข่าวหรอกแต่ว่าเห็นว่ามันเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นแล้วก็อยากให้คนไทยเราได้รับทราบข่าวกันนะคะโอเคค่ะวันนี้เล่าข่าวจบแล้วนะคะสำหรับใครที่ยังอยากอยู่อยากคุยกันกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นหรือว่าเป็นยังไงบ้างรับ วัคซีนหรือยังหรือยังไงแบบไหนยังอยู่คุยกันต่อได้นะคะสำหรับใครที่อยากฟังข่าวนะตอนนี้ข่าวก็จบแล้วนะจ๊ะไว้เจอกันใหม่งวดหน้ากับ EP ต่อไปค่ะ โอเคค่ะยินดีต้อนรับทุกๆคนที่ยังอยู่กับแอมยังไม่ไปไหนนะจ๊ะโอเคค่ะมาดูการสวัสดีทุกๆคนนะคะส่วนใหญ่ก็จะทักทายกันมาเนาะสวัสดีค่ะคุณธัญวรรณสวัสดีค่ะคุณมาริวันค่ะสวัสดีค่ะฟังชัดนะคะจากคาลานสกรูนานะคะ คุณบรรจงบอกว่าสวัสดีน้องแอมมาทันไลฟ์พอดีเลยนะคะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะยินดีต้อนรับคุณบุญศพนะคะบอกว่าดีใจได้เรียนภาษาด้วยชอบมากเลย โอเคค่ะ มาไม่ทันไลฟ์ครูมีสวีเดนมีคำถามอยากถามนะคะยินดีต้อนรับทุกๆคนนะจ๊ะขอบคุณที่อยู่ด้วยกันนะคะน้องริสาบอกว่าขอบคุณข่าวสารดีๆจากพี่แอมค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะก็ อย่างที่บอกนะคะว่าจริงๆแล้ววันนี้ไม่ได้ตั้งใจจะไลฟ์ ในลักษณะนั้นนะคะก็เห็นข่าวแล้วก็เลยจะต้องออกมาเล่าแล้วล่ะนะคะ ก็มีเรื่องที่น่าสนใจมากมายนะที่เกิดตอนนี้แล้วเรามาดูกันว่า จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะไปเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงหรือเปล่านะคะเพราะว่า เป็นเหตุสะเทือนขวัญเลยแหละเนาะที่เราเรียกกันนะคะสวีเดนไม่ค่อยมีอะไรแบบนี้นะไม่ค่อยมีอะไรแบบนี้นะคะ โอเค แล้วก็ ไม่มีอะไรแล้วแหละไม่มีอะไรแล้วไม่แน่ใจว่ามีใครได้ฟังตอนที่แอม <laughs> Clubhouse กับเพื่อนแอมหรือเปล่านะคะไอเดียดีมากก็คือว่าเพื่อนแอมคนนี้นะคะเป็นคุณครูสอนภาษาสวีเดนนะคะเมื่อก่อนสอนทั้งสวีเดนสำหรับคนสวีเดนแต่ตอนนี้ก็คือสอนทั้งอะไรตอนนี้สอนคนสวีเดนที่เป็นภาษาที่2นะคะแต่อยู่ในระดับ gymnasiet นะคะที่ชื่อลินิยานะสำหรับใครที่ได้ฟังกันนะคะตัวของลินิยาก็น่ารักมากบอกว่าแอมวันไหนเรามา Clubhouse เราให้คนไทยมาถามการบ้านก็ได้โอ้โหดีมากเลยก็บอก ยูจะมีเวลาเหรออะไรเงี้ยเขาบอกว่าได้ก็อยู่ได้นะคะก็ อาทิตย์ละหนหนึ่งก็ไม่น่าจะเยอะอะไรสักเท่าไหร่ก็เรียกว่าใจดีมากๆนะใจดีมากๆนะคะสำหรับใครที่ตามกันก็อย่าลืมเดี๋ยวแอมจะมาส่งข่าวแล้วกันว่ามี Språkcafé นะคะสามารถเข้ามาฝึกภาษาสวีเดนได้กับเจ้าของภาษานะคะแล้วก็กับ น้องคนไทยนะคะที่อยู่ที่นี่มาเป็น20ปีตั้งแต่มาตั้งแต่เด็กก็คือฟังท่านฟังน้องก็คือน้องคือคนสวีเดนเลยนะจ๊ะถ้าไม่ได้มองหน้าหรือไม่ได้เห็นหน้ากันก็จะเข้าใจว่าเรา คุยอยู่กับ คนสวีเดนนะคะก็มี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายๆคนที่น่ารักนะคะอยากมาช่วยกันฝึกภาษานะคะกับ Språkcafé นะจ๊ะสำหรับใครที่ต้องการฝึกภาษาแล้วก็ ภาษาสวีเดนนะเนาะก็สามารถติดตามกันได้ใน Clubhouse นะคะถ้าใครที่มี account ในนั้นนะสำหรับใครที่ไม่มีแอมอาจจะทำเหมือนวันนี้ที่ทำนะคะก็คือว่า ส่งไลฟ์ได้แต่ว่าจะไม่สามารถที่จะตอบโต้กันได้นะจ๊ะก็จะเป็นเขียนพิมพ์มานะคะ โอเค เดี๋ยวแอมขออนุญาตไล่ดูข่าวว่ามีอะไรที่น่าสนใจอีกหรือเปล่าเพราะมันจะกระเด้งมาเรื่อยๆนะคะจะกระเด้งมาเรื่อยๆ โอเคค่ะมันมีเรื่องเกี่ยวกับสรุปเรื่องของการให้วัคซีนด้วยนะว่าแต่ละภูมิภาคให้เท่าไหร่อะไรยังไงแบบไหน น่าสนใจใครสนใจเข้าไปดูนะคะว่าภูมิภาคตัวเองเขาจ่ายวัคซีนกันไปเยอะขนาดไหนแบบไหนแล้วนะคะ แต่แอมคิดว่าข้อมูลในนี้มันไม่ได้เป็นแบบว่า real time ที่เราอัพได้ตลอดเขาอาจจะค่อยๆอัพนานๆอัพทีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเค โอเคค่ะไม่มีอะไรแล้วหมดแล้วขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะแล้วก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะจ๊ะ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะแล้วก็รักษาเนื้อรักษาตัวนะคะบุญรักษาทุกๆคนนะคะวันนี้แอมไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ